ครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ต้มไก่นะครับ ก็คลุกกับข้าวนะครับ เดี๋ยวจะเทให้ให้กับเจ้ามอมได้กินนะครับ อ่ามอมกินเร็ว ตอนนี้เจ้ามอมก็ได้กินต้มไก่แล้วนะครับทุกคน อร่อยไหมมอม เออ แบ่งให้เจ้ามอมกินแล้วรอบนี้มีข้าวนะครับ มอมเคี้ยวต้มไก่ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวมอม อืม แซบบอแซบเนาะบอก เอฟ ซี ด้วยว่าอร่อยนะ